โอเคยัง สวัสดีครับ สวัสดี พบกันอีกเช่นเคยนานๆ จะพบกันทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่มีงานซ่อมเลย <laughs> มาดูลำนี้นะครับผม เป็น helicopter อะไรนะครับผม 550ยืดเป็น 600 นะครับ ก็เป็นงานซ่อมงานเซ็ตนะครับ คือพี่ลูกค้าหามาเองทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึง Gyro H1 นะครับ ก็ดูมือ 2 มาให้นะครับผมนะฮะ ก็เอามาให้เราเซ็ตนะครับผมทำให้บินได้นะครับ วิทยุนะครับผมเปิดมาเลยนะครับ สวิตช์จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ 3 ตัว ตัวที่ 1 สวิตช์ E ตัวเนี้ยนะครับ อันล่างสุดอยู่คำว่า normal 3D 3D นะครับ ก็คือเราจะไม่เล่นนะครับ แต่เราจะต้องอยู่ฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ ตอนที่เราเสียบแบตที่ฮอ จังหวะที่ 2 ก็คือโหมด GPS นะครับผม ก็คือจะล็อกตำแหน่งและล็อกความสูง ที่ 3 ก็คือจะเป็น Return to Home นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มาอยู่คำว่า 3D ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบินออโต้เลข 0 เลข 8 อันบนสุดยกเลิกการบินออโต้ อันที่ 2 บินเลข 0 อันที่ 3 บินเลข 8 อัตโนมัติ ยกเลิกฟังก์ชันบินออโต้ เอาขึ้นบนสุดเลย ตัวนี้นะครับ Stop อยู่ในโหมด Stop Run ก็คือใบพัดจะหมุน Run พอสับปุ๊บใบพัดหมุนทันทีนะครับ Stop โอเค ประมาณนี้นะครับ เล่นยังไงมาดูกันนะครับ อยู่ค่าโรงงานนะครับผม ตัวนี้ก็คืออยู่คำว่า 3D นะครับ ตัวนี้อยู่คำว่า normal ก็คือบนสุด ตัวนี้อยู่คำว่า stop ลงสุด แค่นั้นเองนะครับ เสียบปลั๊กที่ helicopter ครับ เสียบแบตนะครับ เสียบปลั๊กแบตดูไฟดู head ขยับดูนะครับ สถานะไฟจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินค้างนะครับ เราจะเล่น helicopter ตรงไหนให้วางฮอไว้ตรงนั้นเลยนะครับผมลำดับต่อมานะครับ มาที่วิทยุนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ตรงกลาง ก็คือเข้าโหมด GPS สถานะไฟจะเป็นสีส้มกระพริบ รอให้ขึ้นเขียวค้าง โดยรอประมาณไม่เกิน 2 นาที นาทีหนึ่งหรือมากกว่าไม่เกิน 2 นาทีนะครับ หรืออาจจะไวกว่านั้นนะครับผม โอเคนะครับ สถานะไฟเป็นสีเขียวแล้วนะครับ ก็คือพร้อมที่จะบิน สีเขียวก็คือต้องวางในตำแหน่งที่เราจะบินนะครับผมเสถียรที่สุดนะครับ มา ลุกขึ้น ถอยหลัง เดี๋ยวเรา ไป ไป ไปก่อน เก่งเก่งไป ไม่ <laughs> ลำดับต่อมานะครับผมเราต้องถอยหลังอีกถอยอีกถอยเยอะๆเลยฮอไซส์ใหญ่อันตราย นะครับ เราจะสตาร์ทได้เราจะ run ได้ก็คือเนี่ยมันไม่หมุนนะครับเราต้อง arm ก่อนนะครับ1 2 3 4นะครับคันเร่งไว้ตรงกลางเลยแล้วก็ run ใบพัดจะหมุนนะครับ พอมันหมุนเริ่มสุดเสียงเราก็ยกไปรอเลยครับ รอบไม่แรง บินสบายๆครับ ตัวนี้เล่นแบตก้อนเดียวนะครับพอ550 550ยืดเป็น600นะครับก็คือ ชุดไฟก็เป็นของ550นะครับยืดเบสยืดบูม เบสใบหางอะไรประมาณนี้ครับนะครับ ปล่อยมือได้เลย พอแบบนี้จะไม่กลัวลมนะครับเพราะว่าไม่ใช่สเกล ลมแรงแค่ไหนก็เล่นได้นะครับ อันนี้รอบแบบ beginner เลย ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวกันเลยนะ ดูครับ นี่ครับจะเบรกตอนไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมบินให้ชมนะครับผม ความเร็วที่ตั้งไว้ก็ประมาณนี้ครับไม่ได้เร็วมากครับประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะฮะ สายชิลครับผม H1 เล่นสไตล์แบบนี้จะ เล่นได้เขาเรียกว่าอะไรนะ เสถียร ดีครับ แล้วก็ระบบ mechanic ของเราก็จะแข็งแรงทนทานนะอยู่กับเราได้นานครับ ก็คือจะเอาเครื่องขึ้นก็เร่งขึ้นไปครับ ไม่เกินขีดหนึ่งครับ หางนี่นิ่งมากครับไม่มีโบกไม่มีส่ายเลยนะครับ นิ่งสุดๆ ประมาณเกือบขีดหนึ่งครับ จะลงแบบ slow motion มาก อยากให้มันขึ้นไวหรือลงไวก็ดันให้เกิน 1 ขีด ไวมากนะครับไวจนไม่ทันเลย <laughs> ต้องลองดูนะครับต้องลองเล่นดูนะครับให้มันเข้ามือกับเรานะฮะ เดินหน้าถอยหลังก็คำสั่งเดินหน้าก็แล้วแต่น้ำหนักมือเราฮะโยกเยอะมันก็ไปไวฮะโยกน้อยๆมันก็ไปช้านะครับนี่โยกช้าๆดูครับนี่ ช้าๆดูครับ ไปช้าๆก็ได้ครับ slow motion ครับ ได้หมดนะครับอยู่ที่เราจะเล่นนะครับ เลข0 auto ครับเลข0อัตโนมัติจะยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เลข8อัตโนมัติต่อเลยครับ หยุดได้ลูกหยุดได้ ก็จะดับ <laughs> หัวเทียนลุกน่าจะบอด <laughs> ก็นะครับผมรีวิวอยู่ข้างถนนนะครับก็ เป็นเรื่องปกตินะฮะ ยกเลิกนะครับผมยกเลิกบิน auto นะครับ จะบินให้ดู1 flight รอบมันจะไม่แรงนะต้องบอกนิดนึงครับผมเซตรอบ beginner ให้เลยนะฮะ เพราะลำนี้ยก pitch เขาเรียกว่าอะไรนะยก pitch แรงมันน้อยนะฮะมันเป็น ยก pitch รุ่นเก่าๆก็คือ เอาไว้ใช้กับฮอ flybar นะฮะยก pitch ตัวเนี้ยครับแต่เราเอามาใส่ flybarless นะฮะแล้วก็ใส่ H1 ด้วยซึ่งมันจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันทำงานหนักนะฮะมันทำงานเยอะ มันตอบสนองช้าอะไรเงี้ยเราก็เซตให้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็รอบไม่ต้องจัดมากถ้ารอบจัดตัวนี้เดี๋ยว servo มันจะไม่ไหวนะฮะ นะครับผม servo รุ่นเก่ามาก อัตราการตอบสนองของ servo 0.16 คิดดูแล้วกันว่าช้าขนาดไหนนะฮะ ปัจจุบัน servo เราใช้กันที่ 0.08 0.10 0.12 13 แต่เนี่ย 0.16 คิดดูแล้วกันช้าขนาดไหนนะแต่เราก็ทำให้ได้นะครับ ดึงกลับมานะครับแล้วก็ลดคันเร่ง ประมาณเกือบ1ขีดนะครับ stop ผมชิง stop ก่อนเลยนะครับ กลัวใบหางฟันพื้น ลื่นมากครับผม หลังจากที่เรา stop เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาฟังก์ชันตรงเนี้ยนะครับตัว E เนี่ย ดันลงไปเลยให้อยู่คำว่า 3D นะฮะ มันก็จะกลับมาโยกได้ปกตินะครับ 3D ประมาณนี้นะครับสถานะไฟก็จะขึ้นสีน้ำเงินค้าง หมุนติ้วๆเลยหมุนดีๆรุ่นนี้ อ่ะ เราก็ดึงปลั๊กที่ helicopter ออก โอเคนี้ก็ได้ถ่ายมา นะครับผมก็ผมปรับให้รอบสังเกตดูก็คือรอบมันจะไม่จัดนะฮะ ก็เป็นรอบแบบ beginner เลยอะ รอบต่ำๆรอบไม่จัดนะครับผม ก็ข้อดีก็คือมอเตอร์ speed มันก็จะร้อนน้อยหน่อยนะฮะ ถ้ารอบมันต่ำมากเกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะไม่ดีนะฮะรอบต่ำมากเกินไปจะทำให้ร้อนได้เหมือนกันนะฮะ มันต้องแบบมันจะมี limit ของมันอยู่นะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ช่างที่ปรับเซตปรับรอบนะฮะแล้วแต่ประสบการณ์นะฮะว่าจะปรับรอบขนาดไหนให้มัน พอดีนะฮะให้มัน matching ให้มันพอดีนะฮะ โอเคนะครับผมก็ เซตไว้ให้ประมาณนี้แล้วครับ มือจับได้เลย คิดดูว่าร้อนไม่ร้อนนะร้อนน้อยมากมือจับได้ speed มีพัดลมช่วยนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบงานซ่อมงานเซตงานแก้นะครับผมพังเยอะพังน้อยพังขนาดไหนก็ส่งมาได้ครับผม ผมรับซ่อมหมดนะฮะ ไซส์ตั้งแต่450ยันไซส์800เลยฮะ นะรับซ่อมหมดนะครับผมรับซ่อมรับเซตทุกอาการนะฮะ พังมากพังน้อยซ่อมให้ได้หมดนะครับผม Facebook นะครับชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ขอบคุณมากๆครับที่ใช้บริการสวัสดีครับบ๊ายบาย